สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมสำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรวมถึงเหรียญรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับผมสำหรับองค์นี้ที่นำมาให้พี่ๆรับชมกันก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมเตารีดนะครับหลังหนังสือปี 2524 นะครับผมหรือว่าที่เราเรียกติดปากว่าปู่ทวด24นะครับผม องค์นี้เนี่ยจะเป็นเนื้อทองเหลืองรมดำนะครับผมเป็นณกลางนะครับผมรุ่นนี้จะมีทั้งที่เป็นเนื้อโลหะ ก็คือทองเหลืองรมดำทองแดงรมดำนะครับผมแล้วก็เนื้อว่านนะครับ ทองเหลืองเนี่ยจะแพงกว่าทองแดงนะครับผมส่วน ที่เรียกว่าณเล็กกลางใหญ่เนี่ยก็คือตัวอักขระตัวนี้นะครับตัวณนะครับอย่างทองเหลืองนะครับเขาจะบังคับเลยว่าเป็นณกลางหลัง3จุด3จุดก็คือตรงนี้นะครับผมเนี่ยครับเป็นทองเหลืองรมดำนะครับผมการรมดำของรุ่นนี้ครับ จะออกมันๆวาวๆนะครับผมแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมันๆวาวๆแบบนี้แต่จริงๆพอเราจับเข้าไปเนี่ยผิวเขาเนี่ยจะแห้งมากเลยนะครับแต่ว่าด้วยสายตาเรานะครับลักษณะการรมดำของทองเหลืองนะครับเขาจะมันวาวแบบนี้นะครับเป็นธรรมชาตินะครับผมนี่พอจับเข้าไปจริงๆนะครับเขาจะแห้งมากผิวเขาจะแห้งมากนะครับผมนี่ครับ ปู่ทวด24เนื้อทองเหลืองรมดำนะครับผมณกลางหลัง3จุดนี่ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูจุดที่ใช้พิจารณากันนะครับผมสำหรับเตารีดปี24นะครับผม จดจำพิมพ์จดจำรูปแบบเหรียญนะครับพิมพ์ตัวทองเหลืองกับ ทองแดงเนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงกันนะครับผมแล้วก็จะมีจุดแตกต่างที่ใบหน้าบางจุดนะครับผมเพราะว่าต่างบล็อกต่างพิมพ์กันนะครับผมแต่ว่าจุดที่ใช้พิจารณาเนี่ยก็จะใกล้เคียงกันนะครับผม ส่องดูเข้าที่ใบหน้าของท่านนะครับผมใบหน้าของท่านมีความลึกคมชัดนะครับเบ้าตาเป็นหลุมลึกลงไปนะครับผมอยู่ในอิริยาบถหลับตานะครับเห็นไหมครับ เบ้าตาจะลึกๆแบบนี้นะครับ นี่แล้วก็จะเห็นเนื้อทองเหลืองเห็นไหม นี่ เคลือบด้วยรมดำนะครับผม นี่ครับเวลาเราส่องเข้าไปใกล้ๆนะครับ นี่เห็นไหมครับ ตัวรมดำเนี่ยเขาจะออกมันๆวาวๆนะครับผมสะท้อนแสงหน่อย นี่ครับจดจำใบหน้าจดจำพิมพ์นะครับร่องแก้มลึกๆนะครับผมเลื่อนมาดูที่ ริ้วจีวรต่างๆนะครับผมตั้งเป็นริ้วเป็นสันคมชัดนะครับ ตัวสังคตินี่เห็นไหมครับตั้งเป็นสันขึ้นมาเลยริ้วจีวรบริเวณแขนนี่เห็นไหมครับ โนนเด่นคมชัดเจนนะครับผม นี่เนื้อทองเหลืองรมดำนะครับ อยู่ในท่าขัดสมาธิฐานบัวมีมิติคมชัดเจนนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่เรียงตัวเม็ดสวยงามนะครับผมถ้าไม่มีการปั๊มฉลับหรือขยื่นก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็มาดูพื้นผิวตรงข้างๆลำตัวนะครับก็จะเห็นได้ว่ามีเส้นกระแสเหรียญสาดกระจายออกมานะครับผมนี่เห็นไหมครับข้างๆซอกคอเนี่ยจะเห็นชัดเจนเป็นเส้นขนแมวออกมานะครับผม นี่เป็นร่องรอยการปั๊มกระแทกนะครับ นี่แบบนี้นะครับผม นี่เราตะแคงดูนะครับ พื้นผิวมีความเป็นธรรมชาตินะครับผมรมดำเดิมๆแบบนี้นะครับ ให้ดูอีกฝั่งนะครับผมเห็นไหมครับเส้นข้างๆหู นี่เป็นปั๊มกระแทกออกมานะครับผมเป็นเส้นขนแมวด้านหลังจะเห็นชัดเจนนะครับนี่ เราพลิกมาดูรายละเอียดด้านหลังนะครับด้านหลังจุดที่ใช้แยกพิมพ์ที่เรียกณเล็กกลางใหญ่ก็คือตัวบนนี้นะครับอันนี้จะเป็นณกลางนะครับผม นี่ลักษณะของหน้ากลางก็จะอวบอ้วนแบบนี้นะครับแล้วก็เนื้อทองเหลืองรมดำนะครับเขาจะบังคับหลัง3จุดก็คือหน้ากลางหลัง3จุดก็คือจุดตรงบริเวณขอบๆทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับผม นี่เป็นที่มาของหน้ากลางหลัง3จุดนะครับด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นเส้นกระแสเหรียญชัดเจนนะครับ เวลาปั๊มเนี่ยเขาจะปั๊มก่อนแล้วค่อยมาลมดำที่หลังนะครับฉะนั้นเนี่ย อาจจะตัวเส้นกระแสเหรียญเนี่ยอาจจะมีตื้นมี เห็นเส้นขนแมวชัดเจนก็แตกต่างกันแล้วแต่องค์นะครับผมเห็นไหมเส้นสาดกระจายเขาจะสาดออกไปเนี่ยด้านบนเขาก็จะเป็นน้ำพุแบบนี้นะครับ นี่เส้นกระแสเหรียญนะครับผม แล้วก็ขอบๆเนี่ยเขาก็ยังมีคลิปปิ้นที่เกิดจากการตัดเห็นไหมครับเหมือนตัวเหรียญปกติเลยนี่ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับปิ้นตั้งขึ้นมาเล็กน้อย นี่เส้นขนแมวเส้นสาดกระจายที่เกิดจากการปั๊ม ตัวอักขระรวมถึงตัวอักษรไม่ตื้นไม่เบลอนะครับผมคมชัดนะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับผม นี่ครับ นี่คลิปปิ้นที่เกิดจากการตัดขอบๆก็จะเห็นเส้นกระแสเหรียญชัดเจนนะครับกระแสเหรียญจะหนักๆแบบนี้ นี่ครับ ตัวอักษรคมชัดนะครับ ตัวขลาดต่างๆหน้ากลางหลัง3จุดนะครับจุดบริเวณนี้ นี่ แล้วก็ตัวขอบตัดก็จะเป็นการตัดลงมาแล้วก็ฉีกขาดนะครับผมตัดลงมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดนะครับ ตัวฟันตัดก็จะเป็นร่องเป็นบ้างหยาบๆแบบนี้นะครับ ตัดลงมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดยุ่ยๆแบบนี้นะครับผม นี่ แบบนี้นะครับลักษณะฟันตัด ขอบตัดอีกหนึ่งข้างนะครับผมนี่เห็นไหมครับเป็นร่องเป็นบ้างชัดเจนนะครับปี24นี่ครับตัวฟันตัดเนี่ยเขาก็จะมีลักษณะคล้ายเหรียญนี่แหละครับ แบบนี้นะครับผมโนนต่ำโนนสูงสลับกันไปนะครับเป็นร่องเป็นบ้าง ตัวใต้ฐานนะครับผมนี่ก็เป็นฟันตัดเหมือนกันนะครับ นี่ สำหรับองค์นี้ที่นำไปพี่รับชมมันก็จะเป็น หลวงปู่ทวดเตารีด24นะครับผมเนื้อทองเหลืองรมดำนะครับผมพิมพ์หน้ากลางหลัง3จุดนะครับขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่กดติดตามและรับชมนะครับผมไว้ถ้าได้รุ่นอื่นเพิ่มเติมจะมาทำคลิปอีกนะครับวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับ